สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม อ่าวันนี้มาตีผึ้งออกจากโรงเรียนครับผม พอดีมันไล่ต่อยเด็กน้อยแล้วก็ไล่ต่อยคนซ้อมบอลครับผม เดี๋ยวก็ให้มาเอาออกครับผม อยู่ในโรงเรียนเนาะ เรียนนอนแขนครับ หลังผึ้งครับ หลังใหญ่เลย อืดอย่างใหญ่ อาจจะมองไม่เห็น เดี๋ยวค่อยไปดูกัน ข้างบนแล้วกันครับผม วันนี้ก็มาครับ ผ่านกบครับผม
ครับสวัสดีครับ
ผ่านกบ คนตีผึ้งใช่ไหม
เอาแรงก่อนครับ พันกบพาลุยครับแล้วก็ต่อยครับผม
<laughs> นี่ครับคนนำมากับผมถึงว่าซ้อมบอลสนามนี่แหละครับ มันต่อย เลยขออาจารย์
ไปบอกอาจารย์นะก็ได้ว่าจะมาตีผึ่งเด้อ
ให้มาตีแล้วครับผม เดี๋ยวมันลุมต่อยเล็กหน่อยเลยครับเลย ต้องเอาออกครับ ดู นี่ช่องนี้ครับผม วันนี้ก็มากินข้าวมือครับ ภารกิจเร่งด่วนครับผม
ใช่ครับรอรอเล็กหน่อยเลิกเรียน
ด่วนใช่ครับ พอดีเล็กหน่อยมาลงมาเรียนด้วยครับ เลยต้องรอเล็กหน่อยไป หมดก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยมาตีครับ อันนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วครับ เกือบห้าโมงอ่ะ อยู่ในโรงเรียนเนาะ อยู่ต้นมะม่วงครับผม ขึ้นง่ายๆครับ ไม่มีถ้อยไม่มีอะไรครับผม พอขึ้นได้อยู่ครับ นี่ก็มาสองคนครับ ทีมงาน พอดีพัน ผลจะมาด้วยที่นี่มีธุระครับผม ติดธุระกลางคันครับ นี่ อ๋อ เอาขึ้นเลยครับ หลัง บางๆครับ ไหนจะพอได้อยู่ครับ แถวนี้ก็มีต้นไม้หลายๆอย่างครับผม เช่นต้นล้างต้นเป็นไม้ใหญ่ครับ ช่วงนี้ เดี๋ยวทำโคบครับผม จัดการเลยครับผม พอดีทำโคบมาแล้วดาเนาะ บินลงมา จะล่ำผมครับผม ผมเลยวิ่งมารวดครับ มันม่วงอยู่นู่นครับ โอ้ สมแต่ลุมตอดเข้าแล้วครับ เนาะ ต่อยเล็กหน่อยต่อยคนซ้อมบอลนะครับ เอาเดี๋ยวทำโคบเลยจัดการครับ ไปดูกันว่าจะโดนไหมวันนี้ โอ้หากลัว ขนาดผมถ่ายอยู่ ข้างล่างนะ พึ่งอยู่ข้างบนนะครับ โอ้ ไล่การ์ดไล่การ์ดอ่ะ อ่ะอาจารย์อนุญาตแล้วครับผม อ่ะเดี๋ยวไปจัดการครับผม โอ้ดูดูหลังนี่ สุดยอดความดุครับผม ขนาดเห็น อยู่โอ้ยประมาณ ยี่สิบเมตรครับจับคืนไว้นนยังลงมา ตามต่อยผมแล้ว เดี๋ยวต้องไปขอ ขยักอะไรนะ
ไปครูพยาย
พยายสกูโรงเรียนครับผมนะ ว่า
มาขออนุญาตตีผึ่ง
แรงอยู่
มองไป
เดี๋ยวขอ ขอบปูหลวงพ่อครับ ลูกหลานขอพึ่งเด้ออย่าให้ทำลายลูกหลานเด้อ ทำเวลาครับ ตะวันก็เริ่ม ค่อยละ โอ้ยลงแล้ว ทางนี้รายการครับผม ดุครับ ลงมาล่ำผมก่อนเลย ทางที่ดีก็ขึ้นไปแล้วก็ไปจุดคบตรงกลางต้นหรือจะจุดตรงนี้ก็ไม่รู้นะ จุดกลางต้นนี้ก็ครับ อีนะคนดูขึ้นง่าย ต้นนี้ขึ้นง่ายครับ ขึ้นยากแล้วโอ้ ค่ำได้แล้วครับสี่โมงแล้วเนาะ รีบครับรีบทำงาน เดี๋ยวจะไม่ทันการ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ เอา ขอจุดครบก่อนเลย ไก่ถึงรังแล้วครับ หัวหน้าปองๆอยู่ ขอให้มันถูก ควรสักหน่อย ก็ยังดีครับ ขอย่องครับขอย่อง นู่นครับรังผึ้งเนาะ อาจจะเห็นกันอยู่แล้วครับ ฝั่งไหนดี ของพ่อผู้ละผู้ละ รีบขึ้นไปครับโอ้ยอาจจะรังสวยนะ อาจจะรังสวยนะ เห็นแล้ว ขวนไม่พงมาสง ควันครับควัน ควัน ควันจ้า อือ ยังไง เอา อือ รังใหญ่รังใหญ่ โอ้ ผึ้งหลวงรังใหญ่ โอ้รังขาวเลยครับ ขาวสวย โอ้เปลี่ยนพอดีเปลี่ยนพอดี โอ้ รังสวยรังสวยพี่น้อง โอ้โหโคตรใหญ่ โอ้ดูดูดู โอ้ เกรดเอ พรีเมียม โอ้ ดูดู โอ้น้ำ น้ำก็ใหญ่ครับ อืออือ ตรงนี้เด้ตรงนี้เด้ดูครับดู เทียบเท่าไม่ได้เลยเราเนี่ย ใหญ่ครับ ดุด้วย อ๋อ นี่ครับลังครับผม พอเห็นเนาะ ลำมือลำมือ ไล่ไล่การ์ดไล่การ์ดพื้นที่แถวนี้ อู้แถมดุด้วยครับแถมรังใหญ่ด้วยนี่ อ๋อเดี๋ยวตั้งกล้องให้ชมครับ ผ่านกบอยู่ข้างล่างครับ อู้เทียบเท่าแล้วตัวผมอะ ครับ โอ้ หน่อยไปเลยอะ โอ้ โคตรแรงครับหัวหน้า โอ้ย สวัสดีครับ มุดด้วยนะรับประกัน แถมดุด้วยโอ้โหโดนไปหลายแม่แล้วครับเป็นซิปแล้วครับ เป็นไร สู้ครับเพื่อรังนี้ โดนเยอะเลย รังนี้ มาไวจังเลย อู้น้ำ ฟองสองฝั่งเลยครับน้ำ น่าจะ อาจจะถึง ผมตะลังแล้วครับโอ้โหรังโคตรใจ โอ้ เอา ปาดแล้วกันครับอือ อู้ ม้วน กดแรม สมคำล่ำลือว่าดุ คำว่าลือว่าดุครับ จริง ไม่ได้ยิงเลย หมุนด้วย ตอดผมทั้งไงเต็มเลย ไม่ได้ลีลาด้วยครับครบไม่ติด จะตัดหัวน้ำก่อนเลย ต้องเอาครับเอาให้ได้โอ้โหหัวน้ำ น้ำนี่น่าจะ น้ำยังใหญ่ครับ อือ ติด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  ไป อืด โคตรใจโคตรใจ อู้ ตอนนู้นน้ำครับอู้ยังไง สิบบวกนี่ สอนครับเดี๋ยว สอน นี่หมื่นนี่หมื่นเลย อืม ลุกตะของแล้ว ใหญ่ครับ ถึงยี่สิบหกใส่เกือบมันไม่หมดอ่ะ ถึงยี่สิบหกนะเนี่ย ต้องอุ้มฟังนี่ครับ อ้าว โดนต่ออีกแล้ว อู้ ได้หอบ กันเลยทีเดียว อู้ ซิปไหมเนี่ย แขนสั่นแล้ว แขนสั่นแล้วครับ แขนสั่น ว้าว ว้าวว้าว ว้าวว้าว ว้าว ว้าว ไม่ขาดครับแปดนี่ ถุงซ่อนแล้วที่นี่ น้ำดีครับ น้ำดีครับน้ำดีครับ ก็ต่อเจนน่วมแล้วครับ <laughs> ต่อเจน ไม่มีอะไรจะนั่นละ ดูเลยครับ ยี่สิบละ ฮะ อะไร ย้อนแล้ว วางอะเด้อ วางอะเด้อวะ ฮะ แป๊บนึง เดี๋ยวหย่อนน้ำลงก่อนครับ โอ้ผึ่งมันไม่นั่นนี่ หลังนี้ก็โอ้โหน่าจะ สามสี่โลได้ครับหัวน้ำก็ แหลมแหลม ต้อง จัดแจงก่อน ตอนแรก ต้องเอาออกนะครับ ขอออกแล้วกัน หนึ่งชิ้น สวยๆวางไว้ก่อน ที่สอง เฮ้ย ไม่เลิก นั่นเลยครับพี่น้อง ไม่เลิกสามเลยนะ ไม่เลิกกวนเลย ครั้งที่สาม โคตรแรมโคตรแรม งามเลย โอ้ย อ่า ต่อไป อือ โอ้หัวน้ำ แห่งปีเลยครับรังนี่ โอ้ใหญ่ ปีหกแปดใหญ่คัก โอ้เดี๋ยวนี้มีน้ำด้วย อ่ะ อึ๊บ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  อ่ะ อืม ไป เอาให้เอาออกเราก็เอาออกครับ เลย อ่ะลงครับผม อู้ โดนไม่ใช่น้อยครับรังนี่โดนเป็นหาบ โดนอัศจรรย์ หวั่นไหว เป็นสิบยี่สิบแม่ครับรังนี่ เหนื่อยเลยเรา โดนตอด แต่คุ้มครับหัวหน้า ใช้ได้ครับผมไปลงกัน โอ้ยังตามไม่เลิกครับเดี๋ยวขอดูไฟสักครู่ครับผม มันมีสเก็ตไฟด้วยครับ นี่ทำไมนี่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  ควรผมผมครับ ต้องดับก่อนครับไม่นั้นอันตรายครับผม อันตรายมันมีสเก็ตไฟร่วงครับ ต้องคอยดูสักครู่ครับแต่ผึ้งมันก็ดูอยู่นะมันก็ต่อยอยู่นี่ครับ นี่นี่นี่นานนานนาน ครับเร็วเรา ต้องปลอดภัยไปก่อนครับ เรื่องผึ้งนี่ไว้ที่หลังครับมันก็ ต่อยไม่นานแล้วครับ เดี๋ยวเรามาหาควันเราก็ใช้ได้แล้วครับนี่ ยังมีครบอยู่เนาะ เขาควันปั๊บก็หายแล้วครับ เราต้องสำรวจดีดีครับ เขามีในหมอกก็ใช้ได้แล้วครับอ่ะ เดี๋ยวนั่งดูสักครู่ครับ มันเป็นที่ โรงเรียนด้วยครับ ควรดูอย่างละเอียดครับแต่มันมีสเก็ต ที่ก่อไฟอย่างดีเลยครับผม เดี๋ยวจะเป็นอย่าง <laughs> ไม้มะปลาข้าวโพดใช่ครับเนาะ โอ้ ดูหลักฐานนะพี่น้อง มีแต่ไรเลยครับ อันนี้ไม่ใช่นะขาวๆ <laughs> แต่นี่ครับนี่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 เป็นจุดเป็นจุดนี่ เอา ชัดๆครับดูมันไปซะ นี่แล้วคอนี่แล้วมือกับ นี่ แขน โอ้สมคำล่ำลือว่าตอดเข้าจริงๆเนาะเออคเตบอลยังมาตอดเขาน่ะอ่าเด็กน้อยวิ่งเล่นกับไปวิ่งไปตอดครับ
ไม่ใช่เป็นสิบนี่เว้ย
โอ้ไหนจะถึงไง
น้ำน่าจะถึงสิบโล
อ่าเอาเดี๋ยวมาแบ่ง กันไปกินครับ เอา
ไล่มันว่ะ
พี่น้องเดี๋ยวอันนี้ให้อาจารย์ครับผมแผ่นนี้แล้วก็น้ำด้วยครับเดี๋ยวแบ่งน้ำให้จัก สักหน่อยตรงนี้แบ่งกันไปกินไปทำยากันครับ อันนี้ครับผมล้างพึ่งครับผม นี่ลองยังใหญ่ครับเดี๋ยวแบ่งให้ส่วนนั้นนี่แบ่งให้อาจารย์ครับผมแล้วก็ ส่วนทางโน้นก็แบ่งให้คนเห็นแล้วก็ ส่วนของเรานะครับน้ำคือกันครับแบ่งกัน สามส่วนเหมือนกันครับผม เอา เอา เดี๋ยวแบ่งกัน อ่ะจะให้พานโกจัดการครับผม อ่ะแบ่งน้ำครับ เอาพี่น้องพานกบแบ่งเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม
อ่ะ
ก็ส่วนนี้
แจกแจงให้เลยครับ
อ่ะส่วนนี้จะเป็นของคนพามาครับผม
อ่า
นี่ ให้อาจารย์ครับ
อาจารย์
นี่ อันนี้ของอาจารย์นี่ของพี่ อันของของผมสองคนครับผม นี่
เรียบร้อยครับผม เอา รังนี้ก็แบ่งกันสี่คนครับผม ให้อาจารย์ไปส่วนหนึ่งให้คนเห็นส่วนหนึ่งครับส่วนผมสองคน อีกสองส่วนนะ ไป เอาไงก็ฝากช่องพานกบด้วยครับผม
ครับผมผ่านกบพาลุยครับผม
พานกบ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ